วันนี้บอสไม่เข้าออฟฟิศนะเราจะคุยกันนอกเรื่อง
มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าในชีวิตจริงอ่ะถ้าบอสไม่เข้าก็กลับบ้านนี่แหละ
เออมันไม่ควรเห็นพวกเรานะวันนี้จริงๆแล้วอะ
ให้พวกกูปิดเลยไหม ปิดไลฟ์เลยไหม
<laughs> ปิดไลฟ์เลยไหม
<laughs>
ไม่ได้ยินเสียงฝนใช่ไหม
ที่บ้านฝนตกเหรอ
ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยฮะ กดเข้า จีทีเอ
เออ
ไปแล้วผมติดคุก ตอนนี้ติดคุกอยู่ สองชั่วโมง
เออ
ก็เลยเปิดให้มันรันเวลาไป
อืม
โอ้โหเฮ้ยเปิดรันเวลาโอ้โห
<laughs> ยังไงฝากใครอยู่ที่ Wall City นะฮะ เข้าไปดูแลให้หน่อย เดี๋ยวไม่มีคนมาเสียบกูในคุกเดี๋ยว <laughs>
มีคนถามว่าโดน
เอาดีเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเปิดเปิดนะ
โดนคดีอะไรครับ
จกแคปครับ แคปซูล แคปซูลครับ คือแคปซูลนี่มันสามารถเอาไปทำเป็นยาเยอะนู่นได้อะไรเงี้ย จกแคป โดน สองชั่วโมงครับ
โจรนี่เอง
โอ้โห
<laughs>
มึงไปขโมยเหรอ
ไม่ได้ขโมย แต่ถ้าเกิดไปจกเพื่อจะเอาไปไปผลิตยาเนี่ย คือผิดกฎหมาย
เออติดสองชั่วโมงเนี่ยออกไปยายังอยู่ไหม
ตำรวจยึดหมด
โอ้โหเฮียทิ้งไว้ให้ก็ยังดีแล้วเอาเวลาไหนใช้ชีวิตปกติวะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
เลยวะแบบนี้
ผมเหรอ
ทุกๆคนในนั้นน่ะเป็นกูกูไม่ออกมาแล้วนะ
<laughs> เชื่อไปแล้วอ่ะ
เออโอ้เป็นกูกูเข้ายาวแล้ว
เคยคุยประเด็นนี้เหมือนกันนะว่าในเกมเนี้ยแม่งอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดถ้าเอาชีวิตจริงกับในเกมผสมกันน่ะ คือชิบหายนะ
ได้สิมันมีสิทธิ์สูงเลยนะมันมีสิทธิ์อิน
Inception ไง
ใช่
เข้าไปสูงมากเลยนะ
ใช่ ซึ่งแม่งต้องแยกให้
อืม
เออ
ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะผมเนี่ย
อืม
ผมเคยหลุด ๆ เข้าไปเหมือนกันนะแบบเหี้ยเฮ้ยกูแม่งพาโบ แต่พอออกมาไม่ใช่
เออเออ
ติด character
มึง มึงคือโป้งตีน มึงคือโป้งตีนของทุกคน <laughs> อยู่ใน
เออ
อยู่ในเกมเราบิ้วตำรวจได้ฮะ ของจริงมึงบิ้วไม่ได้นะ
เออ
มึง มึงโดน
เออ
<laughs>
<laughs>
ตลกดีว่ะ
วันละห้าชั่วโมงก็เหมือนชีวิตจริงแล้วอ่ะ
เออเออสมมุติว่าผมจะเข้าไปเนี่ยผมไปเล่นเป็นเอ็กต้าได้ไหมคนไม่มีบทบาทอะไรเดินเงียบ
ใช่ ได้
คนจร
มันมีหลาย ๆ คนที่ผมรู้จักคือแบบเข้ามาเกมเนี้ยเพื่อที่จะไปตกปลา เอาปลาไปขาย เก็บเงินเก็บทองเพื่อซื้อรถสักคันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยมี
ๆเออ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 กูใช้ชีวิตอย่างนั้นได้ไหม
ชีวิตยังไง
มีสายชิลอยู่มี
แล้วจะมีใครมาแทงกูไหมระหว่างที่กูตกปลา
มี
ก็มีสิทธิ์เนี่ยใช่ไหม
<laughs>
นี่แทงกูทำเหี้ยอะไรน่ะ
<laughs>
ในขณะที่เฮียโดนแทงแล้วเฮียตายไปแล้วอะ ตอนนั้นคือเขาจะบังคับคือว่าห้ามรู้เรื่องทุกอย่าง แต่คือเฮียได้ยินเสียงหมดนะ ต้อง ต้องลืมต้อง
เออ
เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาอาจจะขโมยของเราเขาอาจจะพาเราไปโยนบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราต้องไม่รู้เรื่องว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเราอะ
ก็มีสิทธิ์เนี่ยใช่ไหม
กูลืมไม่ลงหรอกจำชื่อด้วยไอ้เหี้ยตัวที่อุ้มกูอ่ะ
<laughs>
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 มีคนถามถึงจระแข
พาโบจะมีเด็กอยู่คนหนึ่งชื่อเมลอน ซึ่งไอ้เมลอนเนี่ยก็จะมีแฟ- มีแฟนในชีวิตจริงนะ ในโลกจริงๆ ชื่อเต้
อืม
เต้เป็นสตรีมเมอร์ที่แบบโอ้คนตามใน YouTube เจ็ดแปดแสนนะ
อืม
โอ้
เออ แล้วผมก็เลยแบบเข้าไปเล่นในเกม
อืม
ผมก็เลยแกล้งไอ้ ไอ้น้องเมลอนเนี่ย ผมชื่อเต้ครับ แล้วมันถามว่านามสกุลอะไรคะ
ได้ไหนเออ
เต้จระแขดครับ
<laughs>
แล้วประเด็นคือชื่อช่องของแม่งอ่ะคือเต้ เจ เค มันคือชื่อกับนามสกุลของมัน
อ๋อจระเข้พอดี
มันตอนนี้มันเลยกลายเป็นเต้จระแขดไปเลย
<laughs>
ครับ สวัสดีครับ
อุ๊ยอะไรอ่ะยังอยู่ยังอยู่
เสียงใครอ่ะ
เสียงอะไรไม่มีเสียงใครเสียงอะไร
ฮัลโหล อ๋อ ๆ ๆ ๆ มีคนสวัสดีครับในคุก แป๊บหนึ่งนะเฮีย แป๊บหนึ่งนะ
โอ้โหกูก็ว่าเอ๊ะอะไรวะใครไปทักอะไรมันวะโทษ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรนะครับ โดนคดีจกแคปครับ
อันนี้ พาโบกำลังคุยกับคนในคุกอยู่นะครับ
นี่กำลังเล่น
เราจะดูการเจรจากันสด
พาโบล
ๆ นะครับ
ใช่ครับใช่ฮะ
ว่าไง ว่าไงครับ
นี่
จกแคปโดน สอง ชั่วโมงครับ
นี่คือตำรวจเดินเข้ามาเหมือนเหมือนติดคุกแล้วตำรวจเดินเข้ามาบอกว่าหนุ่มติดอะไรอ่ะ
เอาถามมาเช็คเหรอ
อ่า ผมขออนุญาตเหม่อสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคครับ
ใครเข้ามาถามอ่ะตำรวจเหรอ
คนในคุก คนในคุก
รูปหล่อโดนอะไรอ่ะเราอ่ะ
อ๋อมาโดนคโดน โดน เอ่อ โดนคดีอะไรครับ?
กูว่ากูมีเรื่องภายในไม่เกินแบบสักสิบชั่วโมงที่กูเล่นเกมเนี้ย
มึงติดคุกมันก็มีเรื่องในคุกต่อกูว่ามันมีทุกจุดเลยอะ
<chuckles> อ๋อเอ่อเดี๋ยว เฮ้ย โทษนะครับ มีคนเรียก มีคนเรียกข้างในคุก แป๊บหนึ่งนะครับ โทษนะครับ ใจรักว่าไง รู้ได้ไงว่าป๊าอยู่ในนี้
ป้าเหรอ
มีมาเยี่ยมมีคนมาเยี่ยมในคุกครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
เออว่ะ
เดี๋ยวป๊าขอเหม่อก่อนนะ เดี๋ยวคุยกันนะ
โหเลยใช้คำว่าเหม่อด้วยเอ๊ะสับสูงด้วยเอ๊ะ
เออ
เหม่อนี่คือขอทิ้งไว้ทำอย่างอื่น
ถ้าเป็นกูเข้าไปเล่นแล้วมีการแทนว่าป้ามานะกูได้เลิกวันนั้นแน่นอน
เพราะม้า
What City
ไม่
มีได้คนเดียวม้ามีได้คนเดียว
แต่ แต่อันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นน้องผู้หญิงเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบขอ ขอมาให้พาโบเป็นพ่อ <chuckles>
ก็ไม่ได้
ทุกกรณี
ไม่ได้
เรียกว่าทุกกรณี
ไม่ได้ทุกกรณีครับ อันนี้แล้วแต่บ้าน
บ้านกูไม่เอื้อให้ roleplay ว่ะกูว่ายังไงก็ไม่เอื้อ
ใช่ ๆ เดี๋ยวมีคนเข้าหานี่เป็นเรื่องอีก
เฮียเป็นตำรวจสิ
เป็นตำรวจที่ไม่ทำงานได้ไหมวันๆก็เดินแต่งตัวซื้อเอ่อแอร์จอแดนใส่ไปวันๆใช่ไหม
ก็ถ้า ถ้าสมมุติผมมีเซิร์ฟเอง เราก็ทำอย่างนั้นได้หมด
อ่า
เพราะมันเป็นของเราอะ บ้านเราอะ เราก็ทำได้หมดไง
เอางี้
อืม
ผมจะพิจารณาถ้าคุณให้ตำแหน่งผบตรผมเอาไหม
ผบ.ตร.
โอ้โห
เลยเหรอ?
โอ้โห
<laughs> นี่เนี่ยคุณทำเพื่อความสุขของคนดูจริงๆนะคุณอาร์ตนะขอให้คุณเจริญเจริญนะเออ
จริงจริงจริง
สาธุครับเฮียครับ สาธุครับ
เอ๊ะแล้วเรื่องเรื่องเอ่อคอนเทนต์สุดท้ายของแม่แยมอันนี้แถลงได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เออเออทำไมเกิด
คือ
ยังไงฮะ
อะไรขึ้นฮะนี่คือการต่อไปนี้จะไปอยู่ในในช่องตัวเองแล้วหรือยังไงฮะ
คือผมอะ พ คุยกับไอ้โอ๊ตมานานแล้วว่าแบบอยากจะเอามาทำเอง อะไรอย่างเงี้ย คือมันอยู่ในช่องของตัว
อืมอืม
อืม
เอง ซึ่งไอ้โอ๊ตก็ไม่ยอม
อืม
ตรงที่มันไม่ยอมก็เพราะว่า
อืม
คือช่องของผมเมื่อก่อนน่ะคนตามแค่ สี่หมื่น มันบอกว่ายัง
อืมอืมอืม
อืม
ยังน้อยไป ถ้าเกิดน้อยไปแล้วเอา เอาไปตรงนั้นน่ะมันจม เอาคนให้ถึง แสน ก่อน แล้วค่อยไปทำ อย่างนั้นดีกว่า
อ่า
มันก็น่ารักนะ มันก็ยื้อจนกว่าผมจะถึงแสน
อืม
พอถึง แสน บอก เออ มึงเอาไป
อืม
อืม
ทำเลย
เออเออเออ
แล้วมันก็ยมันก็ยังตัดให้เหมือนเดิมด้วยนะ แต่แค่มาลงที่ช่องผม
เอาล่ะ
Production ให้
โอ้โหอันนี้เคลียร์เลยนะใครที่
ใจใจ
ใช่
ว่าเฮ้ย
จ่ายให้เหมือนเดิม
คาโบแบบว่าแตกคอโคตรคูลหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
ไม่มีวันแตก ไม่มีทาง
<chuckles> เหนียวแน่น อือ รายได้อันดับหนึ่ง
โอ้โฮต่อให้มันไล่ออกก็ไม่ออก
รายรับรายรับ
เอไทม์ ไล่ออกก็ไม่ออกเหมือนกัน รักพี่โรจน์นะครับ
พูดให้เขา โอ้โหนี่
เห็นไหมเนี่ย
นี่
<laughs>
เฮ้ย อาร์ตอาร์ตลองแบบเกลี้ยกล่อมผู้ใหญ่สัก
แหม
หนึ่ง ยกเกี่ยวกับเรื่องสตรีมเกมครับ
โอ้โฮ
รับประกันไหมว่า work ไม่ work
แต่ก็อยากให้ทำนะ ถ้าเกิดพี่ไม่ไหวเนี่ย
อืม
ให้ผม ให้ผมดูแลให้ไหม อะ ได้ยินดี
ไม่ที่
อื
ที่
ม
ที่เราพูดอย่างงี้
เออ
เพราะว่าเขาแย็บมาแล้ว
ก็เติมเติมอีกสักหน่อย
แล้วก็เรื่อง
เติมอีกสักหน่อยพี่
ใช่
เติมอีกสักหน่อย เติมอีกสักหน่อย
นั่นแหละ ๆ เรื่อง
<laughs> ส่งดาว
เรื่อง
<laughs>
หน่อยส่งดาวหน่อย
เงื่อนไข เรื่องเงื่อนไขก็
ส่งดาวให้หน่อย ก็ถ้าพี่โรจน์กดซับช่องก็โอเค ก็ยินดี
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs>
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss